สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
แล้วมันจะเป็นรุ่นยาวหน่อยก็ต้องหั่น
วันนี้เราจะมารู้จักกัน
อันนี้ครับ
เกี่ยวกับธุรกิจโรงเย็นนะครับเป็นธุรกิจที่แห่งแรกของประเทศไทยนะ
ลูกคนละทรงกันแล้วนี่มันลูกใหญ่กว่า ถ้าเราไปตั้งโรงเย็นมันก็จะความความ ความเนียนของความยาวมันจะ balance กับอันนู้น แต่โรงไม้ก็ตั้งได้ครับออกแบบ
นะครับก็ จากตอนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็มานำเสนอรายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้เป็น
ได้กับกำหนดนะครับ
โรงเย็น เจ้าแรกของประเทศไทยนะครับแนะนำตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้เรียกว่า เชิงตะกอนนะครับเชิงตะกอนนั้นก็มีสี่ด้าน นะครับหมุนได้รอบตัวนะครับ เชิงตะกอนนี้หมุนได้รอบตัว นะครับ ไว้สำหรับตั้ง ตั้งหีบนะครับ
เวลาจะเผาศพอะคะ
เราจะเผาศพนะครับขึ้นไปบนเมรุ ก็จะใช้ เชิงตะกอนนี้ตั้งนะครับ ครับชิ้นต่อไปนะครับตัวนี้คือรถเข็นนะครับรถเข็น รถเข็นนั้นมีขนาดมีหลายสี นะครับมีหลายขนาดหลายสี แล้วก็มีพวงมาลัยบังคับ นะครับไม่ได้ไม่ต้องแบกกันนะครับ แล้วก็สะดวกในการขนย้ายนะครับ ไว้สำหรับวนรอบพระเมรุนะครับ ชิ้นต่อไปครับชิ้นที่สามก็คือตัวโรงเย็นเองนะครับ โรงเย็นนี้ก็มีหลายขนาด ตามแต่จะเลือก เอ่อให้สะดวกในการทำอะไรนะครับลองดูขนาดและสีสันนะครับขนาดและสีสัน ผลิตเองที่นี่นะครับผลิตเองที่นี่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
อัดเสร็จเลย
มั่นใจได้นะครับหลับสบาย ห้องนอนเล็กติดแอร์ นี่ก็เป็น รถเข็นเหมือนกันนะครับราชาศัพท์ราชรถ ด้านนี้จะเป็นชุดโต๊ะหมู่นะครับ โต๊ะหมู่บูชา ตรงนี้จะเป็นโลงแก้วนะครับ โลงแก้วเพื่อว่า ไม่ต้องเปิดฝาหีบเวลาจะให้ ญาติญาติดู ศพเป็นครั้งสุดท้าย อันนี้ก็ดูได้จาก ด้านข้างของโลงแก้วนี้ ครับอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ เบอร์โทรสำหรับติดต่อ ครับ สำหรับท่านที่อยู่ ไกลๆวัดที่อยู่ไกลนะครับ ฌาปนสถานที่อยู่ไกลๆ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์นี้ การก็ผลิตก็ผลิตที่ หลังร้านนี่เองนะครับ มีอุปกรณ์การผลิตวัสดุอุปกรณ์มีครบ อีกอันหนึ่งคือหีบพระธรรมนะครับ หีบพระธรรม ขาตั้ง รูปนะครับ ขาตั้งรูปของผู้เสียชีวิต นี่ก็แนะนำไปหลายชิ้นนะครับลองดูสิครับทั่วๆไป ภายในร้าน ครับนี่ก็บริเวณหน้าร้านนะครับ มาเลือกรับไป ใช้บริการให้กับประชาชนในเขตชุมชน หรือจะทำบุญ นะครับซื้อถวายวัด นะครับแนะนำกันได้นะครับ อันนี้เป็นการเลือกได้นะครับ สำหรับท่านที่จะเลือกจองให้กับตัวเองก็ แปลว่าเป็นผู้ที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับไม่ให้ใครเดือดร้อน แต่อย่าถึงอย่างนั้นเลยนะครับแค่เพียงเรา แนะนำและก็ ไว้ใช้บริการ ที่วัดนะครับหรือที่ฌาปนสถานที่ไหนที่ต้องการ ที่จะเก็บศพไว้ นานๆนะครับหรือว่าจะเก็บไว้ที่บ้าน นโยบายของทางร้านนะครับจากสุพรรณ โลงเย็นขายถูกผูกมิตร ซื่อสัตย์สุจริตครับ มาที่ร้านเจอได้ตลอดเวลานะครับ เข้ามาที่ร้านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ขอ รายงานกับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมคลิกคำว่าติดตามหรือ Subscribe นะครับสวัสดีครับ